วัววัวตัวเท่าหมาหมาตัวเท่ายีราฟยีราฟตัวเท่าฮิปโปโปเตมัสฮิปโปโปเตมัสตัวเท่าช้างช้างตัวเท่าลิงลิงตัวเท่า ไข่เต่าไข่เต่าตัวเท่า อะไร เอ่อจิ้งจกจิ้งจกตัวเท่าตุ๊กแกตุ๊กแกตัวเท่าแมลงสาบ จบอ้าวรอดแล้ว
ฝากฝากอะไรไปถึงน้องๆหน่อย
ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขเหมาะสมเป็นนักศึกษาโบราณคดี
แล้ววันวาเลนไทน์เนี่ย
วาเลนไทน์นี้ขอให้ทุกคนสมรักสมเนื้อ สมจิตสมใจสมใจอยากทุกคน
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีขอให้ทุกคนมีความสุข
โอเคแล้วความรักของขวัญข้าวเป็นไงบ้างในวันวาเลนไทน์
ความรักก็คือความบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะรักกันคือทั้งกายวาจาใจ
ไทน์นี้ ไอความรักใน มุมมองของขวัญข้าวเป็นไง
ก็มีผู้ชายมารักก็แสดงว่าเราแบบว่ามีคนรักแล้วอะไรอย่างเงี้ย พูดมากไม่ได้ถ้าเป็นผู้หญิง
อ่า แล้ววาเลนไทน์นี้ขวัญข้าวจะทำอะไรบ้าง
ก็เอ่ออยาก อยากอยู่กับนารามิตรชุ่มเจริญอะไรเงี้ยอยากอยู่กับแฟนอะไรเงี้ย
อย่าอยู่กับแฟน
ขอให้เขาบริสุทธิ์อะไรมากๆอะไร เดี๋ยวพี่จะไปเดินสยามสแควร์แล้วเดี๋ยวพี่กลับมาอาจจะเข้ามาอีกทีนึง
อ่า โอเคโอเค โอเค
น้องๆยังอยู่ใช่ไหม
อยู่
เดี๋ยวเอาของให้พี่ชัดแป๊บนึง บายบายที่รัก